สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาวาดรูปดอกไม้ ซึ่งชื่อว่าดอกพุดชมพู ลองดูว่าลักษณะดอกคล้ายๆดอกเข็ม มีลักษณะห้าแฉกหรือห้ากลีบ อยากให้ทุกคนมีความสุขในการระบายสี ลองดูขั้นตอนกระบวนการในการระบายสีของเรานะครับ แล้วก็กระดาษที่เราใช้วันนี้เราใช้เป็นกระดาษอาเช่ แล้วก็สีเซนานิเย่ วิธีการต่างๆ อย่าดูกระบวนการในการทำงาน เรามีความสุขในการระบายสีด้วยกันนะครับ เข้าเรื่องวันนี้เราจะพาทุกคนมาวาดรูปดอก พุดชมพูนะครับ สิ่งที่เห็นเราจะเห็นว่า ดอกจะมีลักษณะคล้ายๆดอกเข็ม แต่มีจะมีตรงกลางตรงกลางนะฮะเป็นลักษณะสีเข้มของดอกสีชมพู แล้วก็มีบรรยากาศล้อมรอบ โครงสร้างคล้ายๆดอกเข็ม วันนี้เราจะใช้กระดาษอาเช่ที่เราเตรียมมาสีซินาเนเย่ที่เราเตรียมไว้นะครับจะมีกลุ่มสีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้กันนะครับ เรามาลองดูกัน เราจะเริ่มต้นจาก ระบายน้ำเปล่าทั้งภาพ สมมุติว่าใคร คิดว่าไม่แน่ใจก็ ลองร่างภาพก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยมาระบายสี ส่วนใครมั่นใจแล้วก็ลองทำตามวิธีของผมดูนะครับ ระบายน้ำเปล่า เพื่อจะให้เกิดความชุ่มของสี แล้วก็เราก็จะ ทำการ สร้างมิติดอกขึ้นมาจากพื้นน้ำเปล่า โดยที่เราอาศัยรูปทรงของดอกพร้อมกับ จิกดอกน้ำหนักของชมพูขึ้นมานะครับเอาลองดูกันนะครับ เมื่อน้ำเปล่าระบายได้ที่แล้ว เหมือนเราเตรียมพร้อม วอร์ม <coughs> กระดาษสีชมพูไปด้วย ชมพู Brilliant Pink ชมพูที่เราจะใช้นะครับ ลองกระจายค่าดอกชมพูไปก่อน ลักษณะดอกจะมีห้า แฉกห้ากลีบ นะครับ เราจะระบายสีชมพูเป็นภาพรวม ของดอกไปก่อนนะครับ เอาละพร้อมกันนั้นเราจะใช้สี โอเปร่าโรส แตะไปตรงกลาง แตะไปตรงกลางของของ ตรงกลางของดอกนะฮะ เพื่อให้เกิดการซึมกระจาย รูปน้ำเปล่า พู่กันแห้งๆรูปออกมา เราก็จะได้ดอกขึ้นมาแล้วนะครับ เราอาจจะไม่ตามเขาทั้งหมด เราอาจจะเพิ่มตามจินตนาการของเราก็ได้ เอาละต่อไปเราจะสร้างขอบดอก เริ่มตัดข้างๆขอบดอกขึ้นมา ห้าแฉก ชึบชึบ เอาละเราจะเห็นว่า เราจะได้กลุ่มสีขาวโผล่ขึ้นมา เอานะ มาโผล่ขึ้นมา หนึ่งแฉกสอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็เพิ่ม สิ่งแวดล้อมหรือส่วนประกอบอื่นๆเข้าไปด้วย ตอนนี้เราจะได้ดอกขึ้นมานะครับ บางทีอาจจะต้อง เพิ่มจินตนาการของตัวเองเข้าไปด้วย เอาละมาแล้วค่อยๆค่อยๆแต่งค่อยๆปรับ เราจะเล่นเรื่องของดอกก่อนเดี๋ยวค่อยๆมาเรื่องแบ็กกราวด์ ชุบ เอาละโผล่ค่อยๆโผล่แล้วนะครับ เอาละ ดอกมาแล้วนะครับ เป็นพุดชมพูที่สีสวยสีสะอาดมีกลิ่นหอม แบบไทยๆ เผื่อใครชอบแนวลักษณะดอกไม้ไทยนะครับ วิธีนี้จะเป็นการจิกโครงสร้างหรือว่าสร้างโครงสร้างของดอกขึ้นมาก่อน แล้วค่อยมาสร้างมิติทีหลัง ค่อยๆแตะให้เป็นปลายสามเหลี่ยม ตัว อ่ามาแล้วนะดอกตูม ดอกตูมเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อน เพื่อจะกลับมาทำฉากหลังหรือแบ็กกราวด์ เอาละครับรอสักครู่เพื่อทำฉากหลังกันหรือแบ็กกราวด์กันอีกทีหนึ่งครับ เอาแหละ คราวนี้เมื่อเราได้ พื้นของดอกแล้ว หลังจากที่เราระบายน้ำ ระบายสีชมพูตรงกลางเข้ม มิติโผล่ของดอกโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะมาระบายสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวดอกกัน มาดูนะครับ เมื่อดอกแห้งแล้ว น้ำสามารถผ่านไปได้อีกครั้งหนึ่ง เอาน้ำระบายรอบนอก เมื่อระบายน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะเห็นสีบรรยากาศหรือสีของดอก สีของสิ่งแวดล้อมประกอบขึ้นมา อ่านะฮะ ช้าๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆไป คราวนี้ สิ่งที่เห็นกับเวลาวาดเนี่ยจะมีความต่างนิดนึงคือ เราจะไม่เห็นอย่างที่เราเห็นตลอดเวลา เราจะสร้าง สีที่เราชอบเข้าไปด้วย สร้างความรู้สึกที่เราอยาก เติมสีต่างๆเข้าไปด้วย หรือสร้าง ความเป็นเฉพาะตัวของเราเข้าไปด้วยนะครับ เอาละ เราจะเห็นกลุ่มสีเหลืองก่อน เพราะว่า จะทำให้ภาพดูอุ่นขึ้น เราจะใส่สีเหลืองกระจายไปใน ส่วนรอบนอกของดอก เพื่อให้เกิดอาการอุ่นหรือว่าความรู้สึกนุ่มขึ้น เราจะไม่ใช้สีเขียว ครั้งเดียวเลยนะครับ อ่า ต่อไปสีดอกชมพูของดอก เป็นเพื่อนเขาหรือเป็นอากาศเขา โอเค สีภาพรวมของดอกไปอยู่ใน background ด้วย จะทำให้ภาพดูนุ่มนวลขึ้น ตอนนี้เรายังไม่คิดว่าเป็นดอกหรือเป็นอะไรก็เราจะคิดว่าเป็นแค่สีของ background ต่อไปสีเขียวอ่อน กระจายค่าสีไป มีบนแล้วก็ต้องมีล่าง สีฟ้า บางครั้งรูปมันสวยเพราะว่าสีนะครับ ไม่ได้สวยเพราะรูปดอกไม้อย่างเดียว ต่อไปสีดอก ด้านล่างจะมีความเบลอ กระจายค่าดอกออกมา ดอกตูม ข้างหลังดอกตูม บางครั้งก็จะมีความคล้ายดอกเข็มมาก ความเข้ม ผมเพิ่มอีกดอกนึงนะครับ มันอาจจะไม่มีจริงแต่เราเพิ่มให้รู้สึกว่ามันมี จำนวนมากขึ้น อ่าตอนนี้เราได้กลุ่มข้างนอก ของดอกมาแล้วนะครับ ต่อไป เราจะมาสร้างความเข้มของสีเขียวกันขึ้นมา เขียว เขียวฟ้า เขียวน้ำตาล Burnt Sienna เขียว turquoise เราจะได้การกระจายของสีออกไปด้านนอก ต่อไปเราจะมาสร้างใบลักษณะของใบ Sap Green เขียวชมพู เมื่อเราได้ภาพรวมของบรรยากาศเป็นกลุ่ม เขียวเหลืองฟ้าและชมพู เราก็ค่อยดูว่าเราจะเห็นมิติของใบยังไง ค่อยๆโผล่ขึ้นมาโดยการผลักและดึงของลักษณะของ ความเข้มอยู่ข้างหลัง ความอ่อนก็จะโผล่ขึ้นมา โดยที่ใช้ Sap Green Cerulean Blue นะครับ ค่อยๆเห็นมิติแล้ว อาการน้ำชุ่มมากต้องระวังนิดนึง เพราะว่าบางทีเราไม่ควรจะรีบ เน้นมิติ ตอนขณะที่ชุ่มมากๆ เพราะว่าบางที รูปทรงมันจะหาย แล้วเราก็จะไม่ได้อย่างใจที่เราต้องการ เป็นไปได้รอสักสักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาเห็นมิติต่อ ต่อไปเราจะดันข้างหลังดอกกันก่อน มิติข้างหลังมา ค่อยๆสร้างความเข้ม ข้างหลังดอกกันนะครับ ตอนนี้ต้องระวังใจเย็นใช้สีบางๆไม่ต้องเข้ม เราจะค่อยๆเห็นโผล่ขึ้นมาแล้ว วาดไปก็ได้กลิ่นดอกไม้ไปก็จะดีมากนะครับ ตอนนี้เรา ทำข้างหลังดอกเพื่อรอให้แบ็กกราวด์มัน เซตตัวสักพักหนึ่งเราจะค่อยมาทำใบต่อ เราก็จะได้ทั้งหมดขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วนะครับ ต่อไปอาจจะเพิ่มกิ่งเบลอๆ อ่าใบมา ความเข้มของสีค่อยๆไล่ลำดับขึ้นมานะครับ เจาะความลึก ชมพูค่อยๆโผล่ขึ้นมา เอาละค่อยๆไล่ลำดับของความเข้มของดอก ค่อยๆเห็นมิติตามความเข้มของดอกแล้วก็แสงและเงานะครับ ขณะที่พื้นยังชุ่มอยู่ต้องระวังนิดนึงอย่ารีบไปเน้นมิติ เร็วเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้เป็นโคลน แล้วภาพก็จะช้ำได้ เอาละ เราจะค่อยๆไปเรื่องการจิกดอกนะครับ สร้างมิติดอกขึ้นมา ต่อไปจะเป็นกลุ่มสีม่วง เขียวผสมกัน อันนี้ขอเป็นดอกสักดอกนึง ดอกเบลอ กิ่งดอก ดอกตูม ข้างหลังใบ ดอกตูม เอาละมาแล้วนะครับ ค่อยมาแล้วนะครับ ความเข้มค่อยๆโผล่แล้วนะครับ ค่อยๆดันดอกขึ้นมาทีละตอนทีละตอน เอาละค่อยๆเห็นใบ เห็นความลึกของดอก คราวนี้ เมื่อเราได้ทั้งดอกและโครงสร้างดอกและใบเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนี้เป็นการเก็บรายละเอียดของมิติแสงและเงาและความลึก ที่จะเกิดขึ้นในส่วนต่างๆของภาพ เราค่อยๆไล่เรียงว่าเราจะ เริ่มเก็บจากดอกไหนกลุ่มไหนก่อน ตอนนี้ภาพรวมได้แล้วสบายใจแล้ว เราค่อยๆไล่มิติ ในความเข้มของกลีบดอกและก็การซ้อนกันของดอก เริ่มจากดอกตูมก่อน ตรงนี้ เอาละ ความเข้มมาทีละดอกแล้วนะครับ ความลึก มิติความลึกข้างใต้ กลุ่มดอก เราจะเห็นเป็นเขียวม่วง น้ำตาล และก็น้ำเงินนะครับ ค่อยๆไล่มิติโผล่ขึ้นมา เพิ่มก้านเข้าไป เอาละแล้วก็ค่อยเน้นก้านอีกทีหนึ่ง ด้วยขอบแดงเพราะว่าจะมีลักษณะของแดง ใต้ก้าน อ่าหลังจากนี้เราจะหาความเข้ม เป็นมิติของซอกดอก เป็นความลึก ที่สุด คราวนี้เมื่อเราได้มิติ โดยรวมแล้วเราค่อยมา ใส่ความเข้มลึกที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หาตำแหน่งลงให้เจอนะครับ โดยเห็นความลึกในซอกระหว่างซอก เอาละค่อยๆเห็นมิติโผล่ขึ้นมาความลึก เอาละคราวนี้เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้ว ดูซิว่าความเข้มอ่อน ได้ดั่งใจเราต้องการหรือเปล่า ใครที่ชอบเข้มๆหนักๆก็สามารถเพิ่มได้อีกหลังจากนี้นะครับ เอาละ ภาพรวมโดยเฉลี่ยแล้วโดยรวมแล้วมักจะเป็นแบบนี้ ส่วนใครต้องการหนักสุดละเอียดสุดก็นั่งสามารถนั่งเก็บรายละเอียดได้ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะต้องการ แต่บางครั้งสีน้ำ อาจจะไม่จำเป็นต้องเก็บละเอียดมากขนาดนั้นเพราะบางทีอาจจะทำให้ภาพมันแข็งได้ เราก็ดูองค์รวมดูภาพรวมว่าสมควรหรือยังพอดีหรือยัง ถ้าพอดีแล้วก็หยุด สิ่งที่ยากที่สุดคือการหยุด เพื่อให้ งานมันพอดี เอาละเราได้แล้วภาพ องค์รวมแบบนี้แล้วนะครับ เรียบร้อย ค่อยๆนั่งไป นั่งประดิษฐ์ประดอยไป อือฮึ เอาละจบ มิติทั้งหมดแบบนี้ สุดท้ายมาดูกิ่งกันนะครับ อืม ความเข้มของกิ่ง เอานะ เสร็จแล้ว ที่เหลือก็อาจจะขี้โม้นิดนึง เพิ่มส่วนต่างๆเข้าไป เพิ่มลูกเล่นเข้าไป เอาแหละ คราวนี้เราจะเห็นว่าองค์รวมหรือภาพรวมเราจะขึ้นต้นจากความเปียกบนเปียกของพื้นกระดาษนะครับ ในการระบายสีของดอกพุดชมพู หลังจากนั้น สร้างมิติดอกขึ้นมาจากมิติของภาพจริง แล้วก็จินตนาการของเราโดยการใช้วิธีการแบบเปียกๆเนี่ย เมื่อได้ดอกแล้วเนี่ย เราก็จะมาสร้าง background สร้าง background แล้วเราจะมาสร้าง มิติที่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากความอ่อนไปหาความเข้ม ลักษณะนี้เรียกว่าการผลักดึงของดอกและใบ องค์รวมการวาด ดอกพุดชมพูเนี่ยให้เราเห็นความสะอาดของดอก เห็นความนุ่มนวลของดอก อ่า พยายามอย่าเร่งให้จบเร็ว เพราะว่า เราต้องดูมิติของน้ำ ของเนื้อสี ช่วงเวลากระดาษที่กำลังเซตตัว จะทำให้ภาพดู ดูน่าสนใจขึ้น ไม่ใช่เป็น เป็นมิติโคลนหรือว่าความเข้มของสีก็มากเกินไป ให้ทุกคนใจเย็นๆ ค่อยๆ ค่อยๆดูมิติ ดูขั้นตอน ดูเวลา ดูของ ดูจังหวะของตัวเองด้วยนะครับ วางแผนให้ดี ค่อยๆหากระบวนการ กระบวนท่าที่เราทำได้ ค่อยๆผลักดึงดันขึ้นมา ใจเย็นๆ ดูกระบวนการแล้วลองทำกันนะครับ เอ่อ หวังว่าทุกคนน่าจะมีความสุขในการระบาย ภาพดอกพุดชมพูนะครับ ดอกไม้ไทยๆที่มีกลิ่นหอมละมุนแบบไทยๆ เอาแหละทั้งหมดที่เรา มีกระบวนการในการระบายสีดอกพุดชมพูนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมลักษณะนี้ อยากให้ทุกคนลองดูว่าเราจะเริ่มต้นยังไง วางแผนในการระบายสียังไง ช้าๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆไป ดูวิธีการที่อธิบายไปตามขั้นตอนนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขในการระบายสี และคลิปหน้าติดตามกันใหม่นะครับ